ที่นี่มองดูอีกทางหนึ่ง ตามความหมายของคำว่าโมกหรือสวนโมก ซึ่งแปลว่าเกลี้ยง คำว่าโมกนี่แปลว่าเกลี้ยงขอได้โปรดเข้าใจกันด้วย จิตเกลี้ยงจากสิ่งรบกวน นี่เรียกว่าโมก สำหรับจิตนั้น นั่นมาทำจิตเกลี้ยงหรือว่างกันเสียสักวันหนึ่ง ก็ยังดี ทุกคราวที่มาที่นี่ ขอให้ได้ประสบกันกับความมีจิตเกลี้ยงหรือว่าง แล้วก็จะรู้สึกได้เองว่าเป็นความสุขอย่างไร บางคน ไม่รู้เรื่องนี้เลย แต่พอเข้ามานั่งในสถานที่ ที่จัดไว้ตามธรรมชาตินั่น เขาบ่นขึ้นมาว่าทำไมมันสบาย สบายอย่างก็บอกไม่ถูก เขาอธิบายไม่ได้ แต่อาตมาช่วยอธิบายแทนว่า เพราะว่าเวลานั้นจิตของเขาเกลี้ยงหรือว่าง จากความรู้สึกประเภทที่หนักที่ร้อน ที่มืด สรุปแล้วก็คือความรู้สึก ประเภทตัวกูของกู ความรู้สึกที่มีความหมายเป็นตัวกูของกู ครอบงำจิตทุกคนอยู่ แทบจะตลอดเวลา ถ้าเกลี้ยงไปจากความรู้สึก อันนี้แม้สักชั่วขณะหนึ่ง เราก็จะรู้สึกว่าสบาย บอกไม่ถูกกันทีเดียวจะเรียกว่าจิตเกลี้ยงก็ได้จะเรียกว่าจิตว่างก็ได้มันเหมือนกัน คือมันว่างจากสิ่งที่ทำให้วุ่น แล้วก็เป็นจิตที่สงบเยือกเย็นเฉลียวฉลาดว่องไวที่จะรู้สึกอะไร ได้ดี กว่าจิตอย่างอื่นหมด นั้นมาสวนโมกก็เรียกว่ามาทำจิตเกลี้ยงหรือว่าง แล้วก็ได้รับรสของจิตเกลี้ยงนั้นตามสมควร หรือ ถ้าจะมองกันอีกทางหนึ่ง อาตมาจะใช้คำ ที่ท่านทั้งหลายบางคนอาจจะตกใจ ก็ได้ คือว่ามาสวนโมกนี่ เหมือนกับมาสู่ปรโลก คำว่าปรโลกนั่นได้ยินกันแต่ว่าตายเข้าโลงไปแล้วไปสู่ปรโลก นี่ความหมายนี่มันแคบมันสั้น เป็นเรื่องของลูกเด็กๆคำว่าปรโลกตามความหมายในพระพุทธศาสนาก็หมายความว่าโลกอื่น อื่นจากอะไรก็อื่นจากที่เป็นกันอยู่โดยมาก ที่มนุษย์ มีจิตอย่างคนธรรมดาสามัญ อยู่กันอย่างมนุษย์มนุษย์บุตุชนจนเคยชินตั้งแต่เกิดจนตาย ไม่เคยพบโลกอย่างอื่น เป็นเทวโลกมารโลกพรหมโลกเป็นเป็นต้น คำว่าปาระนี่แปลว่าอื่น ปรโลกก็คือโลกอื่น ถ้าอยู่ที่กรุงเทพ มันก็มีโลกอื่นชนิดที่ไม่เหมือนกับกรุงเทพ นี้ยืนยันได้ว่าที่สวนโมกนี่ไม่มีอะไรเหมือนกับที่กรุงเทพ ท่านบางคนมาที่นี่ก็พูดออกมาเองว่ามันคนละโลกคนละโลก ก็มาจากกรุงเทพ มาร้องบนที่สวนโมกนี่มันคนละโลกคนละโลก นั่นแหละคือโลกอื่น นั่นมาที่สวนโมกมันก็เหมือนกับ มาสู่ปรโลก โดยปริยายหนึ่ง ไม่ใช่ปรโลกที่ต้องตายเข้าโลงแล้วไปที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่เห็นมีประโยชน์อะไร แต่ถ้ามาสู่ปรโลกอย่างนี้ก็หมายความว่ามันได้รับรสอันใหม่ ไม่เหมือนกับอยู่ที่บ้านตามธรรมดาสามัญ กลัดกลุ้มหรือหมกมุ่นอยู่ด้วยอะไรท่านทั้งหลาย ก็ทราบดีอยู่แล้ว ขอให้ทำจิตใจเหมือนกับว่ามันมาอยู่ในโลกอื่น แล้วก็จะต้องรู้สึก เป็นสุข แบบอื่น ไม่เหมือนกับอย่างเป็นสุขชนิดที่อยู่ที่บ้าน ถ้าท่านผู้ใดทำได้ถึงอย่างนี้ก็ยิ่งได้รับประโยชน์มากในการมาสวนโมก คุ้มค่ารถไฟคุ้มค่าเหน็ดเหนื่อยคุ้มค่าเวลา เป็นแน่นอน ทีนี้ อยากให้มองไปอีกทางหนึ่งก็ว่าการมาทำมาฆบูชาก็ดีวิสาขบูชา หรือบูชาอะไรก็ตาม ที่สวนโมกนี่ ก็ทำกันแบบป่าป่า มันอยู่กันอย่างวัดป่าพระเถื่อน ทำมาฆบูชาเป็นต้นก็ทำอย่างแบบป่าป่า อย่างที่ ทำบนยอดภูเขา เดี๋ยวนี้ต้องมาทำในที่อย่างนี้มันก็ไม่ค่อยจะป่า แต่ขอให้ถือว่าทำเหมือนแต่ทำบนยอดภูเขา ทำแบบอย่างที่ไม่มี ความฟุ่มเฟือยไม่มีไม่มีสิ่งฟุ่มเฟือยไม่มี พิธีรีตองอะไร มุ่งหมายแต่จะให้ได้ความรู้สึก ที่เป็นความหมายของมาฆบูชา ให้รู้สึกคล้ายๆกับว่าเราได้ไปแอบดู พระอรหันต์ทั้งหลายประชุมกัน เป็นจาตุรังคสันนิบาต อย่างที่เป็นความหมายของวันมาฆบูชานี้ ในป่า ท่านไม่ไม่ได้ทำกันในบ้านในเมือง ท่านทำในป่า แล้วก็ทำในใจเหมือนกับว่าไปแอบท่านดูท่านทำอะไรกันอยู่ในป่า และจัดทุกๆอย่างให้มันเป็นเรื่อง ของป่า อย่างว่าแม้จะเดินประทักษิณเวียนเทียนก็ ต้องถอดรองเท้า เพราะเห็นแก่พระพุทธเจ้า ซึ่งท่านไม่เคยสวมรองเท้าเลย นี่ตามความรู้และตามความรู้สึกของอาตมา เท่าที่ได้ศึกษาเราเรียนมาแต่ต้นจนบัดนี้ ทราบว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่เคยสวมรองเท้าเลย มุ้งก็ไม่มี ร่มก็ไม่มี แต่ลูกศิษย์ของท่าน พอไม่มีมุ้ง ก็รู้สึกว่าเหมือนจะตายอย่างทีเดียว เดี๋ยวนี้ยากันยุงช่วยได้ หรือว่าไม่มีร่ม ก็จะรู้สึกลำบาก อย่างวันนี้ฝนตก ก็สอนให้แล้วว่ามีความรู้สึกอย่างไร ทำมาฆบูชาแบบป่าก็จะได้ผลอย่างนี้ เราจะได้รู้สึกว่า พระอรหันต์ท่านเป็นอยู่กันอย่างไร ทีนี้บางคน อาจจะมาทำอะไรที่นี่ มาทำมาฆบูชาหรืออะไรก็ตาม คิดว่ามาดูอะไร แปลกแปลกหรืออาจจะแปลก ตามที่เพื่อนฝูงไปเล่าให้ฟัง ถ้าเป็นอย่างนี้ก็รู้สึกว่าจะได้อะไรน้อยมากไปสักหน่อย มาดูอะไรแปลกๆตามที่เพื่อนฝูงเข้าไปเล่าให้ฟังเนี่ยมันจะได้อะไรน้อยไปสักหน่อย แล้วบางทีก็จะผิดหวังด้วยคือไม่มีอะไรที่จะแปลกนั่นแหละ ให้ดู เพราะว่าเขาชอบอย่างอื่น ไม่ยินดีรับเอาสิ่งซึ่งสถานที่นี้ก็มีให้ เรียกว่า มาพบความผิดหวังเสียมากกว่า ใครกำลังรู้สึกว่าผิดหวัง บ้าง ก็ลองใคร่ครวญดูให้ดี เพราะว่ามีคนบางคนมาแล้วรู้สึกว่าผิดหวังไม่ได้อะไร อยากจะกลับไปเร็วๆ อะไรอะไรที่ที่นี่มีให้เขาไม่ได้รับ ขอให้ทุกคน แวะดู ภาพ โมเสกที่ ที่ตึก ที่เรียกกันว่าโรงหนัง มีภาพแจกลูกตา ไม่กี่คนยอมรับเอาลูกตา นอกนั้นวิ่งหนีไปเป็นฝูงๆโดยไม่มีลูกตาติดไปเลย ข้อสังเกต สิบกว่าปีมาแล้วทำให้รู้สึกอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจึงได้ให้ทำรูปภาพรูปนั้นขึ้น ท่านผู้ใดไม่เคยดูขอได้แวะดูสังเกตดูพิจารณาดู ว่าเราอยู่ในพวกที่วิ่งหนีเป็นฝูงฝูงหัวขาด ไม่มีตานั่น กับเขาด้วยคนหนึ่ง หรือเปล่า นี่คือพวกที่ผิดหวัง นั้นท่านท่านที่มานี้จะอยู่ในพวกไหน ก็ขอให้ตรวจสอบตัวเองดูเถิด มาเยี่ยมธรรมชาติเพื่อกันลืม หรือว่ามาเพื่อทำจิตให้เกลี้ยงให้ว่างสักครั้งหนึ่งก็ยังดี หรือว่ามาที่นี่เหมือนกับมาสู่ปรโลกคือโลกอื่น หรือว่ามาเพื่อทำ มาฆบูชาแบบป่า หรือว่า มาดูอะไรแปลกๆตามเขาว่า เรามาแล้วก็ผิดหวังโดยประการทั้งปวง นี่คือ ข้อที่อาตมาอยากจะให้คิดนึก เพื่อทำความรู้สึก ให้ชัดเจนแจ่มแจ้งกันทุกคน และหวังว่าท่านจะได้รับประโยชน์ คุ้มค่าที่มาหรือเกินค่าที่มานี่เป็นแน่นอน น่าจะ มาอีก ก็ไม่มีอะไรจะพูด แปลกไปจากนี้ก็ยังคงพูดอย่างนี้ กันอยู่ทุกๆปี เป็นการเตือนสติ ว่าขอให้ได้ตั้งอกตั้งใจกระทำให้ดีที่สุด ให้ได้รับอะไรที่เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด